อ่าครับผมสวัสดีตอนเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่ภูสอยดาวนะครับ แล้วก็เรามาเจอกับเต็นท์ Nemo อีกตัวหนึ่งก็คือตัวอ่า Hornet OSMO ครับ อะ 2P นอนสองคน สวัสดีครับ คุณคุณโย
สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับคุณแอม
Good morning
Good morning How are you today เป็นไงบ้างครับเต็นท์หลังนี้
I'm good
อันนี้ก็คือครั้งแรกเนาะที่เอามาใช้
เบาดี
เบา เมื่อคืนฝนตกนะ
เบา
หนักเลยนะสาดไหม
เอาอยู่
เอาอยู่
ไม่มี
ไม่
มี
อะไรเลย
สาด
มีอะไรตื่นเต้นไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีตื่นเต้น
ไม่มีแห้งสนิท
ก็ แห้งก็เออเออแห้งจริงว่ะเออ
แห้งสนิท
มี condense นิดหน่อย
อืม อ่าคอนเทนต์ปกติอยู่แล้วแหละ
มันเป็นเรื่องปกติ
อืมอืมคอนเทนต์มันมีอยู่แล้วแหละแล้ว อ่า คิดว่าจุดเด่นตรงนี้คืออะไรบ้างอ่าเอาจุดเด่นก่อน
จุดเด่นเหรอ
อ่า ตัว Nemo ตัวนี้
เรื่องเบาแหละ
อ่าเบา
อืม เบาต้องยกให้เลย
อืม แล้ว
เรื่องเบาต้องยกให้ ฟังก์ชันการใช้งานก็โอเคครับ
อืม อือฮึ
สำหรับสองคนสบาย
สบาย
สายแบก
อึดอัดไหมอึดอัดไหม
เบา ๆ
ๆ ก็ไม่อึดอัดเท่าไหร่
อืมฮึ
ไม่อึดอัดครับ ไม่อึดอัด
อืม ก็แปลว่า ตอบโจทย์ ในเมืองไทย
แต่แต่
อะเอาข้อ
สำหรับผมอะ
ข้อได้ข้อได้ดีกว่า
สำหรับผมอะโอเค
อืม
แต่แต่สำหรับคนที่ตัวสูงกว่าผมอะอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าเนี่ยครับ
อาจจะมีปัญหานิดนึง
มันชน อาๆ
ผมสูงแค่ร้อยหกสิบห้า
ความสูง อืมๆ
ผมสูงร้อยสิบห้าผมนั่งแล้วหัวชน
อาๆ
แล้วถ้าเกิดคนสูงร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเนี่ยน่า
อาจจะติดอย่างนี้
เพราะเนี่ยผมร้อยหกห้าผมติดละ
อืม อาก็เรื่องสเรื่องของขนาด
อ่า
อาจจะก้มก้มๆ
ความสูง
ครับ
ต้องก้มก้ม
ด้วยตัวเขามันมันทำมาลดน้ำหนักด้วยนะ มันเลย ก็เลยอึดอัดนิดหนึ่ง
ก็คืออ่าจุดจุดดีหลักของเขาก็คือผ้าที่บางทำให้น้ำหนักเต็นท์ลงมาเบามาก
อืมผล
เพราะฉะนั้นนี่คือหัวใจหลัก
ของตัว lightweight ของเขาเอง
ใช่
อืม ส่วน อะเอาถ้าพูดถึงข้อดีแล้ว เรามามองเรื่องของข้อที่อาจจะติในส่วนตัว มีอะไรบ้าง
อ่า
อาถ่ายดูใน
ที่เก็บของภายในเต็นท์
อาครับ อ่านี่คือภายในนะครับ
น้อยไปหน่อย มันมันมีเท่านี้
ภายในรกนะครับ
มันมันมีน้อย
เพราะว่ามันอาจจะใส่เอ่อ
อ่า นี่ข้างในนะครับ
ใส่พวกโทรศัพท์หรืออะไรตรงเนี้ย
อืมๆ
ได้ได้นิดหนึ่ง
อืมๆ
เพราะมันเป็นเต็นท์สำหรับสองคน ถ้าหากว่ามันมีตรงนี้หรือมีด้านข้าง
อืม เยอะหน่อย
อ่า ก็จะดี
ก็จะดี
ก็อาจจะมีแค่นี้เพราะว่าที่ใส่ของมันน้อยมันเลยต้องเอามากองอย่างนี้
อืม อาๆครับๆเออๆๆแต่เออแต่แห้งนะ เออ แห้งสนิทเลยแห้งสนิทเลย
แห้งแห้งแห้งไม่ได้
ก็เมื่อคืนฝนตกหนักด้วย
ใช่
เอออ่า
หนักจริง
อันนี้แห้ง อืมๆแล้วก็รวมๆแล้วก็ตอบโจทย์
โอเค
นอน
ตอบ
ครับโอ
ไม่เบียด
ตอบโจทย์
เค
กัน นอนพลิกตัวได้สบาย ภายในเต็นท์สองคน
อืม รวมๆก็โอเค แล้วอย่างฟังก์ชันอย่างอื่นก็ติงจะเรื่องเรื่องของเรื่องการช่องเก็บของ
อืม
ก็แค่นั้นเอง อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
ครับ
อะ นี่คือตัว Hornet OSMO 2P นะครับ ก็เรามาดูภายนอกกันนะครับ ตัวเขาออกแบบมามีความโล่งโปร่ง
หายแล้ว
อะไรอะ
แล้วก็อ่ามีก็มีที่วางของ
เปียกนะ
มีที่วางของในระดับหนึ่ง
วางตากฝน
อ่า นี่ครับมาดู
เดี๋ยวใส่ถุงดำเอา
อืมนี่ครับ ตัว Osmo Hornet OSMO นะครับ ตัวนี้ตัว P หนักโลนิดๆก็ถือว่าตอบโจทย์คนเดินป่า อะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เป็นห้องเก็บของใช่ไหมนี่ครับ
ใช่
มีที่เก็บของ โอ้แล้วก็ไม่เปียกด้วย เพราะว่าชายเขายาวนิดนึง อืม นี่คือช่องเก็บของ อืม นี่ครับจะมีช่องเก็บของอยู่หน่อยนึงอืมตัวออสโมตัวนี้ก็ถือว่าโอเค เรื่องของการใช้งานในเมืองไทย อืมอะไปนี่คือนี่คือหยดน้ำนะครับหยดน้ำเมื่อคืนฝนตกนะครับเห็นไหมจะไหล จะไหล อืม และอีกอันหนึ่งข้อดีของเขาก็คือว่า เขาจะมีช่อง ช่องสำหรับหน้าร้อน เนี่ย
ว่าหนู
มันก็จะช่วยเรื่องระบายอากาศ
พี่เอาออกมา
ให้ลมโฟลว์เข้าไป แล้วก็ตัว inner
อ๋อ พี่ต้องเข้าของพี่
จะจะมีเรื่องของ
ใช้โทรศัพท์
กันน้ำอ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นมุ้งที่มีขอบเขตของการกันน้ำสูง ก็ทำให้อ่ากันน้ำได้ด้วยนี่ครับ
อ๋อเพิ่งถอดนี่หว่า
ดูรวมๆนะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศรวมๆก่อน
เนี่ยออกแล้วเนี่ย
โอเคนะครับ